ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านแนวนี้ผม BOT นะ ก็น้องเราอยู่กันใน Roblox นะ map tetragon fortress ก็คือ Team Fortress 2ใน Roblox นั่นแหละโอเคมา ทีมแดงแล้วกันมาเล่น Scout โอเคไป มันจะเป็นสงครามยึดจุดนะเอาเข้าเกมมาเกมก็จะจบแล้วเนี่ย ทีมเราจะชนะอยู่แล้ว ใครมายึดใครมายึด ร้อยเอาชนะเฉยเลย เอาไป โอ้โหหน้าโหวตแมปมันมาเร็วมากเลยเนี่ย ทำไมพวกนี้เขายังเดินได้กันอยู่เลยเหมือนจะเล่นในคอมนะ อ๋อผมก็เดินได้ ยิงได้ด้วย อ่ะแมปนี้แล้วกัน ที่จริงวันนี้คนไป Arena Breakout แหละแต่ผม <laughs> เซต280,000ลงก็ไม่รอดเซต26,000ลงไม่รอดก็เลย OTF 2 Roblox แล้วกัน มันมาแล้ว รอเวลาก่อนจะให้ใคร โอ้สไนเหรอ ผมจะวิ่งเข้าไปแล้วลูกซองชาร์จสไนเลย โอ้โหลูกซองเนี่ยไปที่ เป็นจุดนี้ ได้เวลาแล้ว โอ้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  Let's go ตืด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 เป่ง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  ร้อย โอ้ sentry ฮะ3 2 1โอเคไป ไปต่อไปต่อไปเคลียร์ทางเฮ้ย ประมวลสไนสไน ร้อย โอ้ โดนเพื่อนเราใช้ minigun ช่วยนะ สเกลสเกล มามามาเฮ้ย spy Soldier Soldier เอ้ยเอ้ย เอ้ย โง่ ตัวไหนดี ตัวไหนดี สเกลเหมือนเดิมนี่แหละ ไปกัน เฮ้ย มี teleport ไปสิ ไป เฮ้ย ไพโลมาเว้ย ยิงอัดหลัง ยิงอัดหลัง เรียบร้อย โอ้ ดีโม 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 ตัวลูกซองเราไม่พอ โอ้ เซนวี่ ดีโมแมนต้องมาแล้ว ไปเลย ดีโมแมน นักทำลายเซนทรี โอ้ ขึ้นไม่ได้ ไปเลยเพื่อน ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ทำยังไงไม่โดนเซนทรียิง อ้าว เราชนะ เออ โดนแรงระเบิด เปลี่ยนทีมกับทีนี้ ทีมไหนดีเนาะ เล่นตัวไหนดี สปายอะ สาม สอง หนึ่ง ไป นี่คือผีเสื้อ ไปเลย สวัสดีพวก โอ้โห โอ้ย จะยิงกันแล้วเหรอ ถึงเวลาปลอมตัว เขาไม่ยอมออกมากันฮะ เฮ้ย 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 ไอ้นี่ วิ่งฝ่ากระสุน วิ่งฝ่ากระสุน เปลี่ยนตัวก่อน สเกล เดี๋ยววิ่งมา ไปกัน เฮ้ย เอา ไอ้นี่ตายแล้ว สี่ อ๋อ เฮ้ย อ๋อ ทีมเราผมสับสนทีม มีดีเดนเซอร์ใช่นะ Medic Medic มา ได้ที่ฮิวแล้ว โอ้ Engineer อีกแล้วเหรอ ผมต้องเปลี่ยนตัวละ เอา Heavy เลย สาม สอง หนึ่ง ไปเลย โอเค มีลูกซองไว้นี่แหละ เดินเร็วดี มา เรากดทีมศัตรู โอ้ เห็นนะจ๊ะ เห็นนะจ๊ะ โอ้ mini sentry mini sentry เหรอ โดน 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 โอ้ กลายเป็นกระสุนของฉันซะ เอา Engineer ตั้ง sentry อย่างนี้เลย <laughs> มาสิ กระเด็นขึ้นไป เอ้ย snipe ไม่ใช่ที่ไปไม่ได้เหรอ โอ้ mini sentry mini sentry mini sentry โอ้ <laughs> ทีมเรานี่แบบน่ากลัวจัด รออีกนานกว่า teleporter จะสร้างเสร็จ สาม สอง หนึ่ง Overtime มา โอเค สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะ ที่จริงแล้วเมื่อคลิปมันควรจะยาวกว่านี้แหละ แต่ว่าอย่าลืม คือก่อนหน้านี้ผมเล่น Arena Breakout มาแหละ แน่นอนละผมอัดคลิปมาสอง take นะ ตายสอง take นะผมตายนะ และตอนนี้มัน 5 โมงเย็นแล้ว ฉะนั้น และตอนช่วงนี้ผมไม่สบายด้วยนะ เพราะฉะนั้นผมจะขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ